สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับพระปิดตานะครับ จินดามณีนะครับในพระปิดตาของหลวงปู่ขานนะครับนี่ฮะ วันนี้ไม่ใช่มีมายกลังนะพี่นะ มีมาเพียงแค่ยี่สิบลุ้นเท่านั้นนะครับ หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้เอามาเพิ่มนะพี่นะ แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะมาต่อกันใน อ่ะวัดพระธาตุพนมนะครับนะตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยนะครับ วันนี้ครับมาลุยกันยี่สิบรายการไม่มีเปิดลุ้นนะครับเอ้ยไม่มีอ่าจำหน่ายเป็นลุ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเปิดให้หมดทุกองค์ทุกรายการเลยครับยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวพี่ๆลองเลือกชมดูได้เลยนะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ มาครับเช้านี้ฮะ ยี่สิบรายการครับ นะฮะมารับชมพี่ว่าจะได้รายการอะไรสวยๆกันบ้างฮะ มาเริ่มจากรายการที่หนึ่งกันเลยครับ โอ้โห นะฮะสวยมากพี่รุ่นนี้นะครับนะตอนแรกผมก็จะเอามาเต็มลังนะแต่แต่ประเด็นคืออ่าผมกลัวทับวัดพระธาตุพนมผมเลยไม่ได้เอามานะพี่นะนะหลวงปู่ขานองค์แรกเปิดมาก็ทีเด็ดเลยหรือเปล่าพี่นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันจินดามณีพี่เนี่ยฮะ โอ้โห มหาเทพกำไรทองคู่ฝังฝังเพชรตรงสะดือนะฮะตะกรุดเก้าดอกมือแผ่นทองหลังฝังตะกรุดอีกสามดอกโอ้โหรายการนี้พิเศษไปเลยฮะ นี่ฮะ โอ้โหนะข้างหลังฝังเหรียญด้วยนะ ด้านหลังฝังเหรียญหลวงปู่ด้วยนะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดด้วยครับโอ้โห รายการแรกเปิดออกมาก็ที่สุดแล้วพี่นะรายการแรกเปิดมาก็ที่สุดแล้วพี่จ๋านี่ฮะเนื้อผงน้ำมันครับ โอ้โห สุดจัดพี่นะครับ โอ้โห สวยจริงครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยครับนะมีเหรียญด้วยองค์นี้นะครับ องค์นี้มีเหรียญด้วยนะครับผมขอหกร้อยบาทนะครับขอหกร้อยบาทและเลขแปดด้วยนะพี่นะผมขอที่หกร้อยบาทพี่ชายครับมีเหรียญมีเลขแปดด้วยนะครับ สวยจริงครับพี่จ๋านะฮะสวยจริงฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับพี่รายการที่สองครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ นะฮะอันนี้ผมอ่าเช่าที่วัดลุ้นมานะครับเช่ามายี่สิบลุ้นนะครับรายการนี้เป็นเนื้อดำโป่งนะครับธรณีโรยแบงค์เซกนะครับหน้ากากทองทิพย์นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับเนี่ยฮะรายการนี้ฮะโอ้โหนะสวยๆนี่ดินเจ็ดโป่งฮะ ดินดำโป่งธรณีฮะ หน้ากากด้วยนะครับหน้ากากด้วยฝังตะกรุดอีกหกดอกครับ รายการนี้จะสวยเลยรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับของน้องลืมไปครับแจ้งนะทุกองค์ผมเป็นนำเลิกหมดนะครับ ทุกองค์ผมเป็นนำเลิกหมดนะครับไม่ใช่องค์ธรรมดานะพี่นะผมเป็นนำเลิกทุกองค์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สามครับ รายการที่สามนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีโภคทรัพย์องค์น้ำเงินนะฮะกำไรเงินคู่ฝังพลอยแดงตะกรุดหกดอกนะโรยจีวรสายสิญจน์ครับพี่ โอ้โหนะถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นสวยงามมากพี่นะครับเลขคนเบอร์หมายเลขห้าตัวเดียวครับรายการนี้เขียนนำเลิกพิเศษด้วยนะฮะนำเลิกพิเศษด้วยองค์อื่นเขียนแค่นำเลิกนะนี่ฮะ องค์อื่นเขียนแค่นำเลิกนะองค์นี้เขียนว่านำเลิกพิเศษพี่ชายนะกำไรข้อมือเงินนะนี่ฮะเอาไปสี่ร้อยบาทพี่ชายเอาไปสี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สามฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่ครับเนื้อเทพอัคคีองค์แดงกำไลทองคู่ตะกรุดทองสิบเก้าดอกฝังหมุดนะจีวรสายสิญจน์ฮะ โอ้โหองค์นี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งฮะ องค์นี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งฮะ นี่ฮะโอ้โห นะ พี่องค์นี้รุ่นนี้ถือว่าสวยเลยนะพี่นะ รุ่นนี้ถือว่าสวยเลยรายการนี้นะฮะตะกรุดทองสิบเก้าดอกฮะ ตะกรุดทองสิบเก้าดอกครับพี่ชายรายการนี้ฮะถือว่าเป็นรุ่นที่นะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ที่ผมมีและได้เป็นตะกรุดเยอะที่สุดแล้วพี่ และที่สำคัญครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งเลขแม่ทัพเลยฮะ รายการนี้นะฮะตะกรุดสิบเก้าดอกครับโอ้โห ยอมใจพี่ครับองค์นี้นะองค์นี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมณีหยกโรยแบงค์เสกฝังเพชรตรงสะดือครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวด้วยฮะ รายการที่ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่ห้าครับ ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินโรยตะไบทองฝังก้อนทองฮะ นี่ฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขหกกระดกซับฮะ รายการที่หกเลขค้นเบอร์หมายเลขหกกระดกซับครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่หกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเทพมหานาทีนะฮะองค์ผงเกสรเข้มกำไลทองคู่ฝังเพชรสะดือนะครับด้านข้างฝังเพชรฝังละสามเม็ดจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดห้าดอกฮะ เลขค้นเบอร์นะครับเป็นนำเลิกพิเศษฮะ โอ้โหจัดเต็มจริงๆครับ รุ่นนี้ยอมใจครับจัดเต็มจริงๆครับพี่ชายรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาท รายการนี้รายการที่เจ็ดขอสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับสวยงามนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปดครับโอ้โหองค์นี้นะฮะโรยจีวรโรยสายสิญจน์นะครับ จัดเต็มนะครับรายการนี้นึกว่าพยายามโรยจีวรสายสิญจน์ฝังเพชรตรงสะดือครับ รายการนี้นะครับนัดจีวรแน่นๆพี่นะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบฮะรายการที่แปดครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับเป็นเนื้อมหาเทพนะครับพฤกษามหามงคลหน้ากากทองแดงป้ายรวยทองแดงสองนะฮะหลังฝั่งเม็ดแตงฮะเอาโห นี่ฮะโอ้โหสวยนะ หลังฝั่งเม็ดแตงพี่เม็ดเหรียญอีกนะนำเลิกพิเศษเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่พี่นะรายการนี้นะขอที่หกเอ้ยห้าร้อยห้าสิบนะ องค์นี้ขอห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับ นี่ฮะรายการที่ เก้าฮะ รายการ เจ็ดแปดเก้าเก้านะครับต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งองค์ผงเกสรเข้มตะกรุดทองหกดอกฝังจีวรและสายสิญจน์ฮะ เลขโค้ดเบอร์ครับนำเลิกพิเศษหมายเลขเก้าพี่ เลขโค้ดเบอร์นำเลิกพิเศษหมายเลขเก้าครับโอ้โห จัดเต็มครับพี่นะครับรายการนี้จัดเต็มสวยๆครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้ารายการพิเศษแบบนี้พี่ นะครับรายการนี้จะมีเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าด้วยขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเลขเก้าเลขสวยด้วยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อจ้านน้ำเงินโรยจีวรฝังก้อนทองฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกกระดกซับครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทครับจีวรเน้นๆพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดฮะ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเป็นเนื้อสายลุงองค์เท้าผงทูบตะกรุดทองหกดอกฝังบุญนะจีวรสายสิญจน์ครับเลขคนเบอร์หมายเลขสิบสามครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยพอพี่นะครับเอาไปสามร้อยบาทพอครับพี่ชายรายการที่สิบสองฮะ ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อเทพพฤกษามหามงคลองค์แดงกระไรทองคู่ฝังตะกรุดสองดอกฝังบุญนะห้าป้ายรวยเงินสองหลังฝังตะกรุดห้าดอกนี่ เลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดครับนำเลือกพิเศษฝังเม็ดแตงครับนี่ฮะป้ายรวยเป็นเงินนะพี่นะป้ายรวยเป็นเงินแท้หน้ากากทองแดงด้วยพี่รายการนี้นะครับขอที่เจ็ดร้อยบาทรายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะป้ายรวยนี่เป็นเงินหน้ากากทองแดงหลังฝังเม็ดแตงด้านเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดองค์นี้ผมขอพิเศษที่เจ็ดร้อยบาทครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบสามฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับ เอาไปพี่หกร้อยเอาหกร้อยแล้วกันหกร้อยพิเศษให้ นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมณีหยกโรยพลอยเสกฝังเพชรตรงสะดือฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกกระดกซับครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ รุ่นนี้สวยจริงพี่นะเสียดายไม่ได้เอายกลังมาเนาะเสียดายมากนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่ชายรายการที่สิบห้า โอ้โห รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับพี่จ๋ารายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพพฤกษามหามงคลองค์น้ำเงินนะครับกำไลทองคู่ตะกรุดทองสองดอกฝังหมุดนะห้าป้ายรวยเงินอีกสองแผ่นหลังฝังตะกรุดอีกห้าดอกครับ เลขขนเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยด้านหลังฝังเม็ดแตงสวยๆอย่างนี้ครับ โอ้โห รายการนี้จัดเต็มจริงๆครับพี่นะครับรายการนี้จัดเต็มจริงๆพี่องค์นี้นะขอที่เจ็ดร้อยนะองค์นี้น้องขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกันเลขสวยด้วยเลขแปดเลขรวยครับรายการที่สิบห้าครับโอ้โห รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นสวยๆเลยนะครับ เอามาแค่ยี่สิบองค์เท่านั้นนะพี่นะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่นะเป็นรายการที่ สิบหกครับ รายการที่สิบหกเลข code number ก็หมายเลขสิบหกฮะ รายการนี้เป็นเนื้อ เทพอัคคีนะฮะองค์ผงกระสอนเข้มกำไลทองคู่ฝังบุญนะสองดอกตะกรุดทองหกดอกจีวรและสายสิญจน์นะโอ้โหรายการนี้ครับ เอาไปพี่ชายองค์นี้ขอสามร้อยเอ้ยขอสี่ร้อยบาทนะขอสี่เอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่นะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโพกกระซับโรจีวรสายสิญจน์ครับเลข code number หมายเลขสิบครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยยี่สิบบาทขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ สิบเจ็ดนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีนะครับมหาเทพสะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดนะครับตะกรุดทองเก้าดอกฝังตะกรุดทองอีกสามครับนี่โอ้โห สวยงามฮะองค์นี้สวยงามที่เลข code number หมายเลขสิบหกกระดกซับด้านหลังมีแผ่นทองด้วยด้านหลังมีแผ่นทองด้วยนะฮะรายการนี้ใครชอบถูกใจพี่เอาไปฮะหกร้อยบาทนะครับมีเอาไปห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะ นะครับมีแผ่นนี้ด้วยนะเอ้ยมีหน้ากากด้วยนะหน้ากากเอ้ยเป็นมีใช่เป็นหน้ากากเม็ดยาเม็ดแตงด้วยนะ นี่ฮะเอาไปพี่ชายห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้โหสวยจริงนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบเก้าฮะ รายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพณวนเวียนหน้ากากทองทิพย์ตะกรุดทองหกดอกครับโอ้โห รายการนี้เลข code number หมายเลขสิบแปดฮะ สิบห้า สิบแปดนั่นเลย สิบห้านะครับสิบห้าโอ้โห สวยๆเลยนะ รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายรายการที่สิบเก้าเนี่ย งามๆครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบนะฮะรายการที่ยี่สิบรายการรุ่นรายการสุดท้ายแล้ว รายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาครับรายการนี้ รายการนี้เป็นเนื้อเทพอัคคี องค์ขาวนะครับ กำไลทองคู่ฝังวุ้นนะสองดอกตะกรุดทองหกดอกครับพี่ รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพี่เลข code number หมายเลขเจ็ดนะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่ยี่สิบฮะ ต่อมานะครับน่าจะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับน่าจะเป็นองค์ในพิธีนะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมจะส่งฮะ สองร้อยบาทพร้อมจะส่งครับพี่จ่ายนะครับ เนี่ย นะวันนี้ก็มีมายี่สิบรายการนะพี่ๆนะบอกเลยว่าสวยจริงเนาะตามที่เราเห็นกันเลยนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ